สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนมาพบกับครูมิ้นอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะ มากับหัวข้อ เมื่อเวลาที่คุณเจอนักดับฝันนะคะ แล้วเขาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรอกคุณจะทำยังไงตั้งมือรับมือทำยังไงเนาะเดี๋ยวขออนุญาต เติมพลัง <laughs> เติมอาหารผิวด้วยคอลลาเจนนะคะ ทุกคนคอลลาเจนเบิร์ดเน็ตแบรนด์ดารานะคะ อร่อยดื่มง่ายนะคะ ทุกคน มีไตรเปปไทด์นะคะ เยอะ จะใส่ไปหนึ่งช้อนหรือสองช้อนดีนะสองช้อนไปเลย ของแบรนด์ดารานะคะ มีส่วนผสมของรังนกด้วย และก็จะผสมด้วยอันนี้จ้าของวิงไว้นะคะสำหรับใครที่ทานยากที่ทานด้วย อันนี้เพราะว่าอยากกินให้มันอร่อยนะคะ อยากกินให้มันอร่อยถ้าเป็นคอลลาเจนอย่างเดียวมันก็จะเป็นรสชาติแบบหอมของเอ่ออะไรนะรังนกนะคะ แต่เราวิตามินซีที่เป็นแบบชงไม่เหลือ ก็เลยเอาตัวนี้แทนนะคะ ตัวนี้มันก็เป็นคอลลาเจนแหละ แต่ว่ามีมีส่วนผสมของผลไม้องุ่นมีอะไรหลาย ๆ อย่างแหละนะ ไม่ได้ขายนะคะอันนี้ จะกินให้ดูนะคะ จะบอกว่าการลงทุนด้วยตัวเองเนี่ย โคตรคุ้มนะทุกคนนะ ลงทุนกับตัวเองเราได้ทั้งสุขภาพดีผิวพรรณดีและไม่แก่ด้วยหน้าเด็กด้วย นอนดึกเมื่อคืนนะคะ <laughs> นอนดึกเพราะอะไร ไปงานวันเกิดมาไปงานวันเกิดเอ่อเพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานแฟนมาแล้วก็เลยนอนดึกนะคะ เกือบเที่ยงคืน ไม่ได้ดื่มนะคะ ไม่ได้ดื่มของมึนเมานะคะ ไปกินเขาเรียกอะไร หมูเกาหลีปะหมูย่างเกาหลี นี่ค่ะ เขาก็จะกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ เราผสมของแบรนด์ดาราลงไปด้วย <laughs> ก็คือมีคอลลาเจนสองตัวนะคะ ใครที่รักสุขภาพนะคะ ใครที่รักสุขภาพจงซื้อเถอะค่ะ สวัสดีแม่ <laughs> แม่ทำอะไรเฮ็ดอีหยังอยู่ เปิดเทอมหรือยัง อยู่ห้องคนเดียววันนี้เพิ่งอาบน้ำ ผมบ่ทันได้หวีใดพี่น้องมันเปียกอยู่ก็เลยต้องมัดไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ระหว่างรอคอลลาเจนให้เขาละลายนะจ๊ะ มันเยอะไง ส่วนผสมเยอะแล้วเราใส่น้ำเข้มข้น มันก็เลยละลายช้า ก็ขออนุญาตนะคะนำเสนอนะคะลาโมน่านะคะ ทุกคนใครที่อยากผิวพรรณสวยสดใสจงเปิดใจค่ะ ใครที่แพ้สารสเตียรอยด์หรือใครที่หน้านะคะ ทั้งชีวิตนี่กูไม่ขาวไม่ใสเลย ไม่เนียนเลย รูขุมขนกว้าง เป็นรอยเป็นริ้วรอยสิวฝ้า ฝ้าเยอะมากเออคนที่ไม่เคยเป็นสิวไม่เคยหน้าปลวกจะไม่เข้าใจนะคะ คนที่เคยเป็นสิวแล้วไม่กล้าเผยหน้าสดอ่ะ เราเข้าใจดีนะคะทุกคนครูมิ้นเข้าใจดีนะคะ แค่หยดนิดเดียวก็ทั่วใบหน้าแล้วแล้วทุกคน หยดตรงนี้นะคะหน้าผากคางนะคะ ใบหน้านะคะ อันนี้นะขอใช้มือเดียวเลยแล้วกัน เขาซึมเร็วมากนะคะเป็นเซรั่มไฮยาลูรอนออร์แกนิกของ ลาโมน่านะจ๊ะทุกคน ซึมซับเร็วมากนะคะทานะคะ รอบดวงตาได้เพราะว่าอ่อนโยน แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อเอ่ออะไรนะ อาย ที่ทาตานะคะ อืม ที่เห็นสิวตรงนี้คือถ้ามันเป็นสิวหัวหัวหัวช้างสิวใหญ่เนาะมันเป็นเวลาที่เราเป็นเมนมันจะชอบขึ้นมานะคะก่อนเป็นเมนหนึ่งอาทิตย์และหลังเป็นเมนหนึ่งอาทิตย์ก็ยังไม่หายไปแต่เราไม่ไปแกะไม่ไปแคะไม่ไปเกาไม่ไปบีบมันนะคะทุกคนมันจะอักเสบและตัวนี้มันช่วย ช่วยลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะทั้ง ไข่มุกนี่ก็ช่วยได้นะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณนะคะ เรียบเนียนสม่ำเสมอรูขุมขนกระชับขึ้นเมื่อก่อนรูขุมขนจะเยอะมากนะคะ หน้าก็จะไม่ใสนะคะหน้าก็จะไม่ใส ก็ทาไปเถอะค่ะทาไปแล้วแต่คุณจะทาแค่ไหนหนึ่งกระปุกอันนี้มีเจ็ดกรัมนะคะ เจ็ดกรัมทุกตัวเลย ไข่มุกแท้นะคะทุกคน มีแยกนะคะของตอนเช้าถ้าใครแบบว่าตอนกลางคืนนะมีอยู่แล้วมีเยอะใช้ไม่หมดอะไรเงี้ยเออ หลายๆคนที่ซื้อไปก็ส่วนมากตอนคืนใช้น้อย นะคะก็ซื้อแยกได้นะคะ ก็มีลูกค้าหลายๆคนนะซื้อแยกไปนะ ขายดีมาก อันนี้เนาะทาครีมไข่มุกลงไปแล้วก็อย่าลืมกันแดดนะทุกคนปกป้องผิวจากกัง <laughs> รังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะจ๊ะอันนี้ปกป้องได้หกสิบเท่านะคะ อยากสวยก็ต้องกล้าเปิดใจนะคะ เปิดใจลองนะคะราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านบอกได้เลยเมื่อเรามีผิวหน้าใสสวยแล้วนะคะทำอะไรก็ราบรื่นง่ายไปหมดเพราะเราจะมีความสุขเราอยากทำอะไรเราก็แบบว่ากล้าเผยหน้าสดเวลาคนไปทำงานบางคนอยู่กับหน้าหน้าใช้หน้าตานะคะอยู่หน้าร้านเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ใช้หน้าตานะคะอืมเราก็จะแบบว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะแต่งหน้าติดแล้วแต่งหน้าแค่นิดเดียวบางๆคุณก็สวยใสเผยผิวสวยของคุณได้แล้วเนาะอ่า แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ใครที่สนใจอะไรก็ inbox มาได้ด้วยค่ะถามได้นะใครที่มีปัญหาผิวผมนะคะผมเนาะอ่านะคะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวจะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ใครที่อยากจะเปิดใจอยากจะถามอยากทดลองใช้ก็ทักมาได้เริ่มนะคะทุกคนไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวดูซิ คอลลาเจนของเรา เดี๋ยวเราให้คอลลาเจนละลายนะสีสวยน่าทานไหม ทานเลยทีเดียวสองอย่างเลยนะคะ เริ่มนะคะเวลานะคะที่เราเนาะไปเจอนักดับฝันหลายๆคนนะคะครูมิ้นก็เจอมาเยอะเหมือนกันหลายๆคนที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายกับความ สามารถของตัวเองอะอะไรที่ใหม่ๆแล้วเรากล้าที่จะก้าวตอนที่เรากำลังมีไฟไปเจอคนที่ปลุกพลังเรามาแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงทำได้โน่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีรายได้ที่ดีขึ้นอยากมีหน้าตาชีวิตที่ดีขึ้นอยากไปแบบว่า มีชีวิตที่อิสระเห็นเขาขายออนไลน์แล้วมีอาชีพที่อิสระเราต้องสังเกตแล้วก็ดูให้ดีศึกษาให้ดีว่าแบรนด์นั้นได้กำไรยังไงแค่ไหนไม่ใช่ไปทุ่มทุนอย่างเดียวแล้วเราต้องดูด้วยว่าเจ้าของแบรนด์นะคะขายราคาตัดหน้าเราไหมแล้วคนในแบรนด์นะคะเขาขายราคาตัดหน้ากันไหมถ้าแบบนั้นนะไม่มีทางที่เราจะ รวยได้ นะคะไม่มีอะไรที่รวยได้โดยที่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะเราต้องเอาตัวเองออกมาค่ะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปยิงแอดโฆษณาหรืออะไรทำอะไรมากมายโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยเหมือนว่าทุนก็ยังเอ่อทุนก็ออกไปแล้วยังไม่ได้ทุนคืนกำไรก็ยังไม่ได้แบบนั้นอย่าเพิ่งทุ่มยิ่งเราเจออะไรเศรษฐกิจอย่างนี้เราอย่าไปพึ่งสนใจเอาตัวเองออกมาเอ่อเขาเรียกอะไรอะสร้างตัวตนเนี่ยฟรี การออกมาไลฟ์สดฟรีจริงไหมคะ ไม่ได้เสียเงินสักบาทเดียวเพราะไหนๆเราก็มีอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตเสียรายเดือนไปแล้วเราก็ไปทุกสื่อทุกโซเชียลแค่บอกให้คนรู้ว่าคุณคือใครเป็นอะไรมาทำอะไรนะคะเป็นครูเป็นโค้ชจะสอนโน่นสอนนี่หรือคุณขายอะไรคุณก็กินใช้ให้เขาดูให้เขาเห็นเออเมื่อคุณ เริ่มทำอะไรใหม่ๆเนาะบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยหน้าอาจจะเป็นสิวเยอะมากคุณเป็นสิวเยอะมากแล้วคุณออกมาไลฟ์สดให้คนอื่นเห็นคนอื่นก็จะมาดราม่าใส่หน้าคุณเออหน้าขนาดนี้เธอยังกล้าไลฟ์เหรอแล้วแบบนี้เธอจะขายเอ่อ อะไรผลิตภัณฑ์ผิวหน้าได้เหรอ อย่าได้แคร์ค่ะพี่น้อง อย่าได้สนใจนะคะนักดับฝันเหล่านั้นขอให้คุณทำตามฝันของคุณเพราะว่าสิ่งที่คุณทำนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสมมติวันนี้สิวคุณเต็มหน้าเลยแล้วมีคนแนะนำคุณว่าลองใช้ครีมตัวนี้สิแล้วคุณใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้นคุณก็ออกไลฟ์เลยค่ะดูไว้นะคะหนังหน้าตอนนี้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าใครเปิดใจก็ inbox ถามได้ว่าใช้อะไรทำอะไรนั่นก็เกิดรายได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีให้ตัวเองและก็คนอื่นเห็นคนอื่นก็จะเข้ามาหาคุณเพราะว่าเราจริงใจเราจริงใจต่อ ผู้บริโภคอะจริงใจต่อลูกค้าเขาเห็นเราเขาจะอยากซื้อนะคะทุกคนดีกว่าแบบว่าคนที่สวยอยู่แล้วไปฉีดหน้าไปโบท็อกไปทำโน่นทำนี่ไปทำหลายๆอย่างเป็นดารงดาราแล้วเราไปดูเขาเรารู้สึกว่าไงมันใช่จริงเหรอวะแล้วของถูกๆขนาดนี้แล้วดาราเขาใช้เหรอเออเราหลายๆคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าดาราเขาไม่ใช้หรอกหลักพันหลักร้อยอ่ะ เขาหลักหมื่นอัพอยู่แล้วเขาทั้งทำอะไรหลายๆอย่างทั้งฉีดทั้งทำเออคือเยอะแยะครีมตัวหนึ่งก็คือไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะอืม เพราะฉะนั้นเราดูดูคนระดับเรานี่แหละอ่าใครระดับไหนดูคนระดับเดียวกัน สมมุติบางคนเป็นมหาเศรษฐีเขาก็ต้องดูแบบโหของดีๆดีอะไรเงี้ยเออเขาก็จะจับจับต้องได้สินค้าแบบข้างบนสูงๆใช่ไหมแต่เราระดับไหนเรารู้นะคะเพื่อนระดับกลางระดับเงินเดือนระดับเอ่อชาวไร่ชาวนายังใช้ได้เลยก็ครีมแค่หกร้อยเก้าสิบทำไมจะใช้ไม่ได้จริงไหมเออเห็นไหมหกร้อยเก้าสิบใช้ได้เป็นเดือนบางคนใช้นิดๆหน่อยๆเนาะ เดือนกว่าประหยัดหน่อยก็เดือนกว่าเวลาเราอาบน้ำล้างหน้าหน้าเรากำลังเปียกๆใช่ไหมซับหน้าแบบว่ามันหมาดนิดนึงเราทาครีมเกลี่ยครีมทั่วหน้าแบบเนี้ยก็จะช่วยให้เราประหยัดครีมได้เยอะเออมันก็จะซึมเร็วด้วยสำหรับใครที่แบบว่ามีกำลังทรัพย์หน่อยนะคะเขาก็จะทาเยอะคือเดือนหนึ่งใช้สองชุดแบบเนี้ยเขาเร่งสวยก็แล้วแต่ที่สะดวกเลยนะคะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเจอใครมาบอกคุณว่ามึงทำไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่พี่อะไรเอ่ยจำชื่อไม่ได้นะคะ เขามาทักทายได้นะคะสมมติว่าใครเขาบอกว่ามึงทำไม่ได้มึงไม่เก่งหน้าสิวหน้าปวดพี่มนตรามนตราใช่ไหมเออแล้วมาบอกว่ามันไม่คู่ควรหรอกเธอหน้าเธอก็ยังเป็นสิวอยู่แล้วเธอจะมาขายครีมรักษาสิวฝ้าเนี่ยนะเออ เราอย่าไปรับฟังค่ะคุณรู้ไหมว่าคนที่เขาดูถูกหรือคนที่เขามาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้ เขาเอาประสบการณ์ของเขาอะ มาบอกคุณเพราะว่าบางทีเฮ้ยฉันทำแล้วแบรนด์นี้เธออย่าทำเลยคุณต้องดูที่เจตนาของเขาว่าเขา ดูถูกคุณหรือเขาเห็นใจคุณหรือว่าเขาแค่แบบว่าไม่อยากให้ใครทำสำเร็จอะในเมื่อกูไม่สำเร็จมึงก็อย่าทำเลยแบบเนี้ยคุณต้องดูให้ดีแล้วก็ถามหัวใจของคุณนะคะหัวใจถามหัวใจนะคะใช้สมองของเราใช้ใจของเราว่าเรามีความสุขในการทำไหมคนอื่นเขาทำไม่สำเร็จ คุณก็ไปดูคนที่เขาสำเร็จสมมุติร้อยคนทำไม่สำเร็จสำเร็จอยู่หนึ่งคนคุณก็ต้องไปดูหนึ่งคนนั้นที่เขาสำเร็จจริงไหมอย่าไปดูอีกเก้าสิบเก้าคนที่มันไม่สำเร็จคุณก็จะห่อเหี่ยวคุณก็จะหมดไฟหมดพลังและไม่อยากทำสิ่งใดเลย นะคะอันนี้คือวิธีที่เรานะคะจัดการกับนักดับฝันทั้งหลายสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะวันที่หนึ่งนี้อย่าลืมหนึ่งหกนะจ๊ะ อย่าลืมหนึ่งหกเด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาฟังก็ลอง <laughs> ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ <laughs> แล้วไปอยู่วัดเนาะเออฝันเห็นค่ะฝันเห็นว่ามีเพื่อนคนนึงนะคะก็คล้ายๆกับว่าเขาจะหมด หมดอายุไขแหละแต่ทีนี้เราเราสัมผัสได้ในความฝันอ่ะเราก็เลยเข้าไปหาเขาที่บ้านไปหาเขาที่บ้านแล้วเราก็จะคุยอ่ะแต่เสียงเราไม่มีเราบอกเอ้ยอะไรเงี้ยเป็นแบบตะโกนเสียงเสียงไม่ออกก็เลยคิดคิดได้เฮ้ยอะไรวะก็เลยกราบพระที่บ้านเขาอ่ะเป็นหิ้งพระเนาะหิ้งพระเป็นบ้านไม้กราบสามครั้งแล้วบอกว่าหนูมาดีค่ะหนูมาเพื่อช่วยเขาหนูรู้ว่าเขาอะยังไม่ถึงคาดอะไรเงี้ยแล้วแล้วรู้ไหมขนลุกในความฝันอะขนลุกเลยแบบแล้วก็บอกเขาว่าเธอ ลืมตาสิฝืนขึ้นมาสิคล้ายๆก็ว่าเธอยัง เก่งนะเธอยังไปต่อได้นะให้จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งแล้วเธอจะหาย คือขอมากรรมคือบอกเขาแค่นี้แล้วมันแบบ แล้ววันต่อมาก็ฝันอีกฝันซ้ำที่เดิมแบบบ้านเลขที่นี้สิบหกนะอะไรเงี้ยเออนะทุกคน อยากรวยก็ลองซื้อเบิงนะคะบ่ถือก็อย่ามาเผาสำนักไปเด้อ <laughs> นะ ไปต่อนะคะถ้าเกิดว่า เจอแบบนี้ให้คุณรู้สึกไว้เลยว่า ถ้าใจของคุณเต็มร้อยนะใจของคุณเต็มร้อยตั้งใจอยากจะทำอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณศึกษามาดีแล้วเออเจ้าของแบรนด์นี้ดีแบรนด์นี้ดีสินค้านี้ดีแม่ทีมฉันก็ดีเพื่อนๆในทีมก็สนับสนุนฉันอย่างดีแต่แค่คุณมาเจอคนมาบอกคุณว่ามึงทำไม่ได้หรอกแค่คนคนเดียวหรือหลายๆเสียงก็แล้วแต่ที่เขามาพูดว่ามึงทำไม่ได้หรอกกูทำมาแล้วกูก็ยังเจ๊งกูลงทุนทำไปแล้วกูหมดตัวเลยกูเป็นหนี้เป็นสินกูทำแบรนด์นี้แหละมึงจะทำเหรอ มึงอย่าทำเลยอะไรเงี้ย แล้วเราเกิดความลังเลเกิดความลังเลสงสัยแสดงว่าคุณไม่เชื่อหัวตัวเองไม่เชื่อใจตัวเองว่าตัวเองทำได้ นะคะถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองเราจะไม่ฟังเสียงของใครที่มันไม่เป็นผลดีผลบวกที่ไม่เป็นพลังบวกๆให้กับคุณ คุณตัดคำพูดลบๆเหล่านั้นแล้วจงคิดว่าเขาเอามาตรฐานนะคะเขาเอาประสบการณ์ที่เขาล้มเหลวอะมาป้อนใส่หัวคุณเพราะฉะนั้นอย่าไปรับรู้อย่าไปรับฟังก็แค่เฉยปล่อยวางอย่าไปสนใจค่ะและบอกกับตัวเองว่าไม่ต้องไปเถียงเขาหรอกบอกเขาว่า กูทำได้เออ มึงทำไม่ได้แต่กูทำได้การลงมือทำของคนเรามันต่างกันความตั้งใจและความ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองของคนเราทุกคนมันต่างกันบางคนทำไปนิดนึงขี้เกียจไม่ทำและบางคนทำไปทำไปแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์โหขายได้หนึ่งชิ้นแต่เขาดีใจมากเหมือนได้ล้านชิ้นแบบเนี้ย แล้วเขาทำไมถึงสำเร็จสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อคุณเพื่อนสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างมาบอกหวยฉันสิเธอ ใกล้หวยออกแล้วบอกหวยฉันสิเธอนะบางคนเขาก็จะชอบแบบนี้แล้วไม่บางคนบางทีคนที่เขาชอบมาดูถูกเราอะแสดงว่าเขาอิจฉาเราบางทีเราไม่มีดีอะไรให้เขาอิจฉาหรอกแต่เขาอยากอิจฉาเพราะคนมันมีปมด้อยในตัวเองบางคนนะตัวเองอะมีดีกว่าคนอื่นนะรวยกว่าคนอื่นชีวิตดีดีแต่ไปอิจฉาคนที่เขาแบบ ไม่มีอะไรนะแต่เขาแค่มีความสุขเขาจนอยู่นะแต่เขามีความสุขในทุกขณะจิตเลยคนเหล่านั้นที่รวยแต่มาอิจฉาคนจนเพราะว่าเขาหาความสุขไม่เจอเนาะแวะมาให้กำลังใจจ้าคนสวย love love จ้าเพื่อน love เป็นไงบ้างเพื่อนปุ้ยได้เลขกันยัง <laughs> พ่อสีได้เลขบอเพื่อนได้เลขหรือยังเธอ แต่เราฝันเห็นหนึ่งหกนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะจ้า love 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 ค่ะยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมอยู่ที่ไหนภูเก็ตใช่ไหม ไม่ได้ไปเที่ยวใต้เลยเธอยังไม่ได้ไปเที่ยวใส่เลย <laughs> ยังไม่ได้ไปแถวภาคใต้ตอนนี้นะคะย้ายตัวเองกระเตงตัวเองมาอยู่นนทบุรีนะคะไปเรื่อยๆเหมือนรถขายองค์เลยพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ไหนก็ได้นะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ได้คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะสิบหกรู้เรื่อง <laughs> เออเอาฝันเห็นหนึ่งหกนั่นแหละลองดู แต่ก็ มันฝันสองวันซ้ำนะฝันสองวันซ้อนเลย ฝันว่ามีคนเพื่อนอ่ะคนรู้จักอ่ะเขาเขาเหมือนคนตายอ่ะจัดงานศพเรียบร้อยแล้วคือเขาไม่ฟื้นอ่ะแต่เราไปแล้วก็เขาเราบอกว่าเขาไม่ตาย แล้วก็บอกว่าถ้าฟื้นขึ้นมาจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งแล้วก็ขอขมากรรมซะนะอะไรเงี้ยแล้วชีวิตจะดีขึ้นเขาก็ฟื้นขึ้นมาเงี้ยพอวันที่สองฝันอีกว่าเฮ้ยบ้านเลขที่นี้อะไรวะอะไรเงี้ยเออแล้วเขาบอกสิบหกอะไรเงี้ยก็เลยเออสิบหกกับสิบหก นั่นแหละอ่าไปต่อเวลาที่เจอใครมาดูถูกคุณมานินทาคุณไม่ว่าจะอะไรก็ได้โอ๊ยดูสิคนอื่นเขาขายออนไลน์น่ะบางคนที่เขาขายดีอ่ะบางทีมันก็สร้างภาพอย่าไปเชื่ออย่าไปทำเลยอะไรเงี้ยหลายๆคนจะแบบนี้บางคนเขา เขาห่วงเราเราดูแค่คนที่เราแคร์เราดูแค่คนที่แคร์เราพ่อแม่ญาติแฟนหรือใครเขาก็อาจจะกลัวเราเหนื่อยกลัวเราเสียใจเพราะเห็นบางคนทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ถ้าเราทำแล้วไม่หยุดอะเราพัฒนาเราฝึกฝนตัวเองแบรนด์นี้ไม่ใช่เราเลือกแบรนด์ใหม่ นะคะ คนดีขยันอยู่ไหนก็รอดจ้า love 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 ขอบคุณครับขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ ว่างๆเจอกันเพื่อน ถ้ามีโอกาสเราก็ได้เจอกันนะคะเพราะว่าคนเราทุกคนนะคะต่างแยกย้ายกันไปสร้างชีวิต <laughs> ทุกคนมีชีวิตของตัวเองไปสร้างชีวิตนะคะตอนที่เรียนอยู่สมัยเรียนเราก็เป็นเหมือนเด็กที่แบบว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายแค่มีหน้าที่เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีสิ่งดีๆนะคะไปบอกแบ่งปันผู้คนนะว่า เราทำตรงไหนให้เราทำหน้าที่ตรงนั้นของเราให้ดีที่สุดอย่าได้สนอย่าได้แคร์ใครที่เขาดูถูกคุณและมาดับฝันคุณว่าคุณทำไม่ได้ อย่าเอามาตรฐานของเขามาวัด ที่ตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะคุณจะไม่ฟังเสียงใครเลยคุณเชื่อมั่นคุณรักและศรัทธาในตัวเองนะคะยังไงยังไงคุณทำอะไรก็สำเร็จค่ะบางคนโห ขายของได้หนึ่งชิ้นไม่ภูมิใจและรู้สึกว่าตัวเองไม่สำเร็จแต่บางคนรู้สึกว่ากูโคตรสำเร็จเลยกูขายได้แล้วเว้ย การที่เราขายได้หนึ่งชิ้นน่ะ อีกร้อยร้อยชิ้นมันตามมาอยู่แล้วทุกคนมันไม่ใช่ว่าโหทุกคนต้องขายดีขายดีทุกวันเราไม่ได้ยิงแอดโฆษณาจริงไหมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องน้องเนททำอะไรอยู่เอ่ย เนาะถ้าเราไม่ได้ยิงแอดโฆษณาเราต้องขยันให้มากขึ้นต้นทุนเราไม่เหมือนคนอื่นเราต้องยิ่งขยันโพสต์ขยันทำคลิป ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ฝืนตัวเองบางคนน่ะอายอายกล้องเนาะไม่รู้จะคุยกับใครก็คิดซะว่าเออเพื่อนปิดปิดสติกเกอร์ไว้พี่น้องปิดสติกเกอร์ไว้แล้วก็คุยไปเลยเหมือนคนมาเป็นสิบอย่างเงี้ยอ่าใครสนใจสินค้าอะไรก็ทัก inbox มาถามได้นะคะแม่ค้าใจดีค่ะหรือจะถามกลางไลฟ์หรือจะสั่งอะไรกลางไลฟ์ได้เลยนะคะส่งให้ฟรีอะไรเงี้ยเออเว้าไปโหลดพี่น้อง ก็เหมือนเหมือนหนังขายยานะเขาโฆษณาได้ตลอดเวลาจริงไหมไม่ใช่ว่าการสร้างตัวตนแล้วเราจะไม่บอกว่าเราขายอะไรเมื่อก่อนนะอาจจะรู้ผิดรู้มาผิดเรียนรู้มาเออเขาให้สร้างตัวตนก็คือการแสดงตัวเองสอนแบ่งปันให้คนรู้ให้คนรักเราเวลาเรามาแล้วสอนโน่นสอนนี่บางทีสอนเยอะเกินไปคนก็จะเบื่อคนก็จะเอียนเราก็แทรกขายยาเราเลย <laughs> ขายของเขานำสวัสดีเพื่อจัดคนสวยรวยมากสวัสดีค่ะเริบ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 ค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะ เมื่อนี้พี่ก็กินคือเกา น้องเนทลองไหม <laughs> คอลลาเจนนะผสมไอ้นี่ คอลลาเจนสองยี่ห้อ ไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายคอลลาเจนนะคะขายครีม ถ้าอยากซื้อก็ไปตามอันนั้นนะเห็นไหมบางที่บางแบรนด์เราเราเลือกผิดเราก็จะเจ็บนะ ไลฟ์นานหรือยังไลฟ์สักพักแล้วน้องเนท <laughs> หัวก็เพิ่งสระพี่ไม่ได้ไม่ได้หวีเลยพี่ก็มัดไลฟ์เลยนะคะ น้องเนททำอะไรกินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง มาส่องอะไรอ้วนไหนบอกว่าทำงานไปทำงานสิ <laughs> นั่นแหละ เวลาที่เราทำอะไรเราให้เราเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาตัวเองนะคะ เราทำได้เราคิดว่าเราทำได้เราก็ต้องทำให้มันได้ ใครดูถูกเราอ่ะยิ่งขอบคุณใครเกลียดใครด่าเลยโคตรขอบคุณเลยมันทำให้เรามีพลังแต่ไอคนที่ชมเราอ่ะเอ้ยดีจังเลยน่ารักเลยเก่งแต่ที่ไหนได้ลับหลังมัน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 ไม่ดีค่ะมันร้ายมันร้ายกว่าที่เราคิดแล้วเราจะแบบว่า เหมือนเหมือนโดนอาบยาพิษคำพูดที่มันอาบยาพิษเราไม่ต้องรับ หนูสั่งแบบเยลลี่มากินโอ้โหมันเป็นแน่หนูพี่ไม่ชอบกินเยลลี่ เยลลี่นะมันลดหุ่นไหมเหรอ อ๋อมันอร่อยไอคอลลาเจนเยลลี่เหรอ ของของวิงไว้ใช่ไหม วิงไว้น่ะถ้าไม่สต็อกเยอะอันนี้ไม่ไม่ไม่อยากจะแนะนำให้ใครสมัครนะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์บริษัทเขายิง ad โฆษณา บริษัทไหนที่เราดูแล้วเราขายยังไงก็ไม่ได้กำไรไม่ต้องขายซื้อมากินได้ ซื้อมากินมาเล่น <laughs> โอ้ยบอกแกไปแล้วแหม ใช่ใช่ถ้าแบรนด์ไหนที่แบบว่ามีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสี่แถมสิบอะไรเงี้ยอย่าไปอย่าไปขายพี่น้องเพราะว่าบริษัทใหญ่เขายิง ad โฆษณาเขาตัดราคากันหมดแล้วไปไปสมัครขายคุณสมัครแค่สิบชิ้นยี่สิบชิ้นคุณไม่รวยหรอกคุณต้องติดบริษัทคู่กับคุณแป้งไปเลย เหมือนมาดามแอนเหมือนพี่คนที่บิ๊กบิ๊กอ่ะเข้าติดบริษัทเลยแล้วได้กำไรไปแบบนั้นอ่ะทำได้แต่ถ้าทำแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กจังเสียเลือกแบรนด์ที่มันใช่สำหรับเราแล้วเราจะทำได้นะคะ ครับไปทำงานเถอะไอ้อ้วน <laughs> ทำงานแล้วยังจะแอบมาน้องเนทดูสิดูสิ ดูพี่เขยเธอ มันจะตกแล้วเสื้อผ้าก็เปียกทุกวันแหละ ซักผ้าทุกวันแต่แห้งด้วยพัดลมทุกวัน <laughs> ช่างมันจะได้อากาศดีเนาะ ฝนตกเย็นดี รู้แล้วไอ้อ้วนเดี๋ยวจะดูหนัง <laughs> ไล่แล้วแล้วสิไปเบิ่งหน้าสิบสอง รักที่สุดอืมไม่ต้องมา love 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 เลย วันนี้ไปหาหมอฟันเหรอไปไปเปลี่ยนยางใช่ไหมน้องเนท ของพี่ตอนที่ทำฟันอะทำไป แค่แบบว่าแป๊บเดียวมันเข้าแล้วเพราะว่าถอนนี่หนึ่งสองสามสี่ข้างหน้า ข้างบนสองข้างล่างสองแล้วก็ฟันคุดสองแต่ฟันคุดพี่ไม่ต้องผ่าเพราะว่ามันออกมาเยอะแล้ว แบบว่ายอมทรหดอะยอมแบบว่าไม่ผ่านะตอนตอนสมัยวัยรุ่นอะพอว่าเริ่มแก่แล้วมันโผล่ออกมาแล้วแล้วก็ถอนแค่ถอนซี่ละแปดร้อยคือช่องปากพี่ไม่ได้อุดไม่ได้อะไรเลยเพราะเมื่อก่อนพี่อยู่ร้านหมอฟันฟันไม่ผุแต่ว่าแค่นิดเดียวหมอก็อุดให้ก็จะมีรอยอุดสีดำอยู่ประมาณสองซี่หรืออะไรไม่รู้ฟันกราม คือหมอใจดี อยู่แถวอะไรนะ บรรทัดทอง อยู่แถว สนามหลวงบอกว่าบ่แมนบ่แมนสวนหลวงรอเก้าบอกว่าลืมแหละกระสร้างมันอยู่พระรามสี่บ่แมนอีกละ <laughs> เออน้องเนทไปหาหมอครั้งละเท่าไหร่พันหนึ่งไหม พี่เปลี่ยนยางครั้งละพันตอนที่พี่ไปทำอ่ะ พอพอถอดออกแล้วอ่ะโคตรโล่งฟันเลย พี่นินนี่ไปทำงานเลยรีบไปทำงานเลยใช่ไหมเขาแอบมาเฝ้าเวลาพี่ไลฟ์ TikTok เขาก็ไปดูนิดนึงมีใครมาจีบไหมเขาว่าไง คนบ้า ห่วงอะไรนางนั้นเนาะ <laughs> ห่วงโพดห่วงโพ จังสี่ละพี่น้อง <laughs> อ๋อครั้งละพันห้าสามสิบมันก็จะแบบว่าเป็นลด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 ไปเรื่อยๆมั้ง ไม่เป็นไรเพื่อความสวยเพื่อความงามนะคะ ขนาดจัดไปแล้ว <laughs> ห่วงเกินจัดไปแล้วพี่ยังอยากจะนี่อีกตรงนี้ห่างเพราะว่าพี่ไม่ใส่รีเทนเนอร์ แต่ก็ช่างมันเถอะพอแล้วกินยากพี่ไม่พี่ไม่ใส่รีเทนเนอร์เพราะว่าเวลาจะกินก็ต้องถอดอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเราใส่เหล็กนะใส่เหล็กเรากินได้เลยแค่แบบว่าแปรงพี่ไม่เคยได้เอาเชือกมาดึงเหมือนคนอื่นเพราะไอเหยินมากๆจะมีเชือกดึงแบบนี้เวลาจะกินต้องดึงเชือกออกโอ้โห <laughs> มีเมียสวยต้องทำใจไม่อยากแก่นะคะไม่อยากไม่อยากแก่นะคะอยากสวยเราต้องดูแลตัวเองเราแนะนำฟรีนะคะสิ่งอะไรเรากินดีเราก็บอกว่าดีนะคะถึงเราจะไม่ได้ขายแต่เราก็ไม่ได้ อันนี้นะเราไม่ได้ไปปิดกั้นเพื่อนนะเราเจอเพื่อนเราขายอันนี้อันนี้เราแนะนำให้หมดเลยเหมือนเมื่อวานวันก่อนนู้นนะคะมีคนถามเพื่อนถามว่าเธอขายเอ่ออะไรนะ น้ำมันมะพร้าวไหมอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ได้ขายมีเพื่อนอีกคนนึงขายเดี๋ยวเขาติดต่อไปอะไรเงี้ยเออคือก็ส่งต่อเพื่อนแบบเนี้ยอันนี้คือการที่เราเป็นแม่ค้าที่แบบไม่ไม่หวงอะยิ่งเราไม่หวงเรายิ่งไม่อดนะทุกคนแล้วเราก็จะมาเองเนาะเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาเองคนดีๆเขาจะมาอุดหนุนเราเองบางทีคนที่เขามาเห็นน่ะคนที่เขาเคยเห็นไลฟ์เก่าๆไลฟ์เก่าๆของเราแล้วเราเคยหน้าสิวเยอะมาก หน้าเป็นสิวเยอะมากแล้วก็แบบการที่เราหน้าสิวเราไม่กล้าไม่กล้าที่จะไลฟ์สดไม่กล้าที่จะเผยหน้าสดไม่กล้าที่จะถ่ายรูปนั่นแหละพอเขาเห็นเราเริ่มดีขึ้นเขาก็จะถามเราเองหลายๆคนก็ทักมานะคะอยากจะเปิดใจลองแต่บางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆบางคนก็แบบรอครีมตัวเก่าหมดก่อนนะรอโน่นรอนี่รอไปหาหมอหาได้ค่ะหาหมอเขาก็จะเลี้ยงไข้ หาหมอคุณก็ คุณต้องเจอกับตัวเองเพราะว่าเคยไปแล้วไปไปไปอะไรนะเขาเรียกอะไร ไปรักษาสิวไปดูดสิวไปกดสิวอ่ะเจ็บมากเจ็บหน้ามากไม่หาย ไปทำเสียเงินครั้งละสองพันห้า อาทิตย์ละ สองพันห้าร้อย หรือว่าวันเว้นวันนี่แหละเออเยอะมากคือเดือนนึงก็เป็นหมื่นๆอ่ะก็ไม่หายอ่ะแต่ใช้ครีมแค่หกร้อยเก้าสิบแล้วแค่ชุดเดียวหายอ่ะมันคุ้มไหมมันคุ้มมากๆนะแล้วถ้าเราจะใช้แค่หกร้อยเก้าสิบแล้วก็เพิ่มตัวอื่นมาอ่ะพันอ่ะตีไปพันหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าครบ สุดชุดเนาะเดือนละพันสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ เจ้าได้ใบหน้าสวยงามบ่ต้องไปรักษาอันสิวครั้งละ สองพันห้าร้อย บ่ต้องไปรักษาฝ้าจี้กะจี้โน่นจี้นี่ฉีดโน่นฉีดนี่เสียเงินไปตั้งเยอะเอาเงินตรงนั้นนะมาซื้ออาหารเสริม มาซื้อคอลลาเจนกินวิตามินซีกินอันเนี้ยเสริมผิวคุณจากภายในสู่ภายนอก ครีมนะคะถ้าเราเปิดใจลองอ่ะเราไม่จำเป็นต้องหาหลักล้านหลักพันหลักแสนหรอก หลายๆคนนะอาจจะคิดว่าครีมราคาถูกแล้วหน้าเราจะพังเออถ้าหน้าพังหนาหน้าซุ่มข่อยพังไปเบิดแล้วล่ะ <laughs> เนาะใครกลัวก็จงเอ่อเก็บหน้าสิวหน้าปวกหน้าฝ้าเก็บไว้กับตัวแบบนั้นแหละเพราะการที่มีสิวเยอะๆหน้าเป็นฝ้าแล้วดูแก่ แล้วคนที่อายุเยอะๆแต่หน้าเขาใสอ่ะเขาดูเด็กไหม แค่นี้ทุกคนไม่ได้ยากไม่ได้แบบบังคับใครไม่บังคับให้ใครรวยไม่บังคับให้ใครสวยอยากสวยอยากรวยนะเลือกเอา เลือกแบรนด์ให้ถูกเลือกสินค้าให้ถูกจับต้องได้อะไรได้แล้วคุณจะสำเร็จนะคะอย่าไปฟังคนอื่นที่เขายังไม่ได้ลงมือทำหรือเขาไม่สำเร็จ อย่าเอาสิ่งลบๆมามาหักล้างสมองของคุณบางทีเจอแม่ค้าคนที่เขาขายไม่ได้ กลุ่มที่พูดว่าขายไม่ได้ขายไม่ดีขายยากเศรษฐกิจไม่ดี ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบเขาให้เอาตัวเองออกไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่คนเดียวก็ได้หรือไปดูคนที่เขาขายดี คุณเสพคนขายดีทุกๆวันแล้วคุณจะขายดีนะคะเสพเขาแล้วคุณทำด้วยนะไม่ใช่ไปดูคนขายดีแต่คุณไม่โพสต์ขายคุณไม่ไลฟ์เลยคุณไม่ทำคลิปเลยแล้วคุณรู้สึกว่ากูขายดีรู้สึกให้ตายก็ขายไม่ดีนะถ้าไม่ลงมือทำสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคนนะขอบคุณน้องเนทครับน้องเนททำฟันแล้วก็จะเจ็บนิดนึงนะเวลาเปลี่ยนเนาะกินข้าวได้ไหมนะ ทรมานเพื่อความสวยเห็นไหมทุกคนก็ต้องแบบลงทุนเพื่อตัวเองนะคะการที่ลงทุนเพื่อตัวเองนะคะเราได้ผลลัพธ์เยอะแยะมากมายลงทุนกับความรู้ลงทุนกับความสวยนะคะดีกว่าไปลงทุนกับสิ่งอะไรที่มันเยอะแยะมากมายแต่มันไม่ได้ผลลัพธ์ บางคนไปลงทุนกับหวย ซื้อไปแล้วหมด ลงทุนกับการพนันซื้อไปแล้วหมดไม่ได้อะไรกลับคืนมาลงทุนกับเหล้าลงทุนกับบุหรี่ซื้อไปแล้วได้อะไรกลับมาไม่ได้อะไรเลยมีแต่สิ่งที่ไม่ดีกลับมาจริงไหมเพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ให้กับตัวเองจ้าเจ็บมากกินพารา <laughs> ไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะใครมาย้อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะทักกันมามาให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันนะคะไปแล้วจ้าไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ